เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับท่านผู้ชมรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับแพ็คใหญ่สุดคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับปลอดภัย 100% นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมจะพาเพื่อนมาดู gameplay แบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยตื่นเต้นกับเกมนี้มากๆแล้วก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับสรุปเกมนี้ My Hero Academia Ultra Impact เนี่ยจะมาเมื่อไหร่เดือนไหนวันไหนตัวผมเองเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ที่ผมเห็นตอนนี้นะมีกระแสแบบข่าวต่างๆนานาเนี่ยจะพูดเป็นในทางทิศทางเดียวกันเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะมาเดือนกุมภานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้นะครับว่าทาง Official ของเกมจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าในพวกเพจ Official ใช่ไหมเขาจะบอกว่า จะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนครับอาจจะมาวันพรุ่งนี้หรือว่าตอนไหนก็ได้นะครับแต่ผมว่าไม่น่าใช่วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับเกมนี้น่าสนใจมากนะครับผู้เล่นแต่ละตัวละครเนี่ยจะต้องสุ่มหาการ์ดที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับเพื่อนๆมันจะมีระบบสุ่มกาชาใช่ไหม แล้วก็จะไปลุ้น skill ด้วยครับเพื่อนๆนี่มันแบบลูกเล่นเยอะมากนะครับภายในเกมและแถมอีกอย่างนะครับมีโหมด PVP ครับผมได้แบบไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับมีโหมด PVP ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ยจะมีการแพ้ธาตุด้วยแล้วก็เน้น combo ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นไงบ้าง โอ้โหนี่ครับธาตุเยอะไปหมดเลยนะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยออมไมจะเป็นตัวแรกที่ผมต้องเปิดแน่นอนนะครับ แล้วก็กระแสตอนนี้นะครับของ My Hero เนี่ยดังมากๆเลยนะครับเพิ่งมี The Movie ไปไม่รู้ทุกคนได้ดูหรือยังนะครับส่วนตัวผมยังไม่ได้ดูนะครับ อย่า spoil นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ gameplay เดี๋ยวเราจะเห็นอีกทีนึงตัวอย่างทาง Official เนี่ยเขาจะปล่อยออกมาเรื่อยๆแหละนะครับยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่เนี่ยผมก็แบบไปหาคลิปที่เขาโพสต์เฟซอะไรมารวมๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันแบบเผื่อบางคนเนี่ยตื่นเต้นไงแบบ อยากเล่นแล้วอ่ะในเกมมันมีตัวอะไรบ้างนะผมต้องบอกอีกนิดนึงว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีหลายแบบเวอร์ชั่นนะแบบเหมือนหลายยุคอะเหมือนหลายปีเขาเรียกว่าอะไรหลายร่างแล้วกันเนาะเพื่อนๆแบบร่างมิโดริยะตอนเด็กหรือว่าอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะมาหมดเลยนะครับเพื่อนๆแบบตั้งแต่เข้าเรียนโรงเรียน UA เลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโหเนี่ยมันจะเน้นการ combo ครับเพื่อนๆผมว่าเกมนี้นะถ้าเอาจริงถ้ากระแสตอบรับดีนะผมว่าไปได้ไกลเพราะว่ามันมีโหมด PVP ครับทุกคน น่าสนใจแหละนะครับ ผมน่าจะเล่นยาวนะเพราะสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็รอเล่นอยู่แล้วครับเกมนี้ไม่พลาดแน่นอนครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ข่าวสารเกมมือถือดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ